รักกันแม่
ไหนรักกันแม่ทำยังไงไหนดูก่อนจิ เอาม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 า อันนี้ดิก่อนจิ อ่ะ โอ๊ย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  โอ๊ย นี่เฮียเป็นน้ำมูกนะคะ ก็เลยได้พักอยู่ที่บ้านสักหน่อยนึงไหนรักแม่ทำยังไงมาก่อนรักกันก่อนแล้ว พี่ป๊อปโอ้ยรักกันรักกันกับแม่ก่อน มาจุ๊บก่อนโอ๊ย ปวดบ้าง จัว เอาให้ทั่วหน้า ปั๊บแกจับชุดใหญ่ดู ปุ๊บ ลูกหมา มันซาดิสไปไหมเนี่ยแกผลักแม่แรงมันหรือเปล่า จะเป็น โอ้มาหันแห้งเถอะละแม่ข้อเคล็ดเอาลงไป เอาลงไป เอา พอหรือยังหน้าแม่เปียกไปหมดแล้วน้ำลายปั๊บ พอละดูสิดูก่อนสิอุ๊ยอุ๊ยอายแฟนคลับกุ ดึงพึ่งน้ำแม่เปียกหมดแล้ว อ๋อลงไป โอ๊ยแม่วินน้ำ พอแล้วครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับแล้วลูกขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับลูก พอละพอละมาดูก่อนสิดูก่อนสิ เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บทางบ้านด้วยจุ๊บแฟนคลับด้วย เอาจุ๊บแฟนคลับด้วย จุ๊บดีๆจุ๊บใหญ่ๆสู้ละ แบบไหนถ้าจุ๊บของเฮีย ปั๊บรักทุกคนเลยสิลูก เด้ I love you I love you <laughs> I love you สวัสดีครับผม ไหนปั๊บสวัสดีหล่อๆทำยังไงลูกสวัสดีหล่อๆสิสวัสดีครับทำดีๆสวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆก่อน พี่ปั๊บสวัสดีครับหล่อๆก่อนสวัสดีครับทำยังไงอะ ค้มลงต่ำๆเอาเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับหล่อๆก่อนมา โอ้ไม่ฟังแม่อีกแล้วเหรอปิดหูอีกแล้ว มารับฟังคำสั่งละค่ะปิดหูเลยเห็นไหม ดูสิ
ไก่พี
น่ะ พอละบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย